นี่คือต้นสาระค่ะดอกสาระค่ะเรามาดูความสวยงามของดอกสาระนะคะเป็นไงคะงสวยสุดๆเลยน่นเลยค่ะอดอกของเขา สวยจริงค่ะสวยจริงเพื่อนเพื่อนเคยเห็นไม้คะสวยหอมด้วยนะคะเนี่ยดูตรงนั้นมันมีพึ่องอยู่ด้วยแล้วเขาจะมีลูกเขามีลูกมีลูกมีลูกมาดูดอกนี้จะเด่นมากเลยค่ะนี่ค่ะมีพึ่องอยู่นี่ค่ะว้าวพึ่งหรือแมลงอะไรนะ สุดๆเลยอันนี้เป็นดอกเขานะคะดอกสาระีไล่สาระสุดๆเลยคะ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆว,ว่างไงคะสวยไหมครับสาระสาระคะ่ะสาระอันนี้ดอกต่มเขานะคะนี่เราดูดอกข้างล่างดอกข้างล่างดินี่ไงสวยไหมเอยเอาชัดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูลูกลูกเขานะคะที่นั่มีลูกอันนี้ดอกรักสีม่วงดอกรักสีม่วงค่ะอันนี้เป็นลูกลูกของเขานะคะลูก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 สาระลูกสาระสวยไหมคะเพื่อนๆลูกสาระอ่าเนาะบุ๊ จะเป็นล่มไม้ที่เย็นมากๆเลยมีใบแพรกิ่งก้านนิยมปลูกในวัดค่ะนิยมปล,ปลูกที่ในวัดนี้ดอกเขาก็สวยนะคะที่จริงลูกเขาก็จะใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่อันนี้ยังเหมือนลูกเล็กอยู่นี่ดอกเขาว้าวสวยอ่ะเพื่อนๆพืนว่าไงอ่ะสวยไหมคะสวยมากๆเลย มีมแมลงเข้ามาจะชอบมีมแมลงเข้ามาส่วนบ้างจะเป็นพึ่งหรือเปลาเนี่ยสวยสุดเลยค่ะสวยมากมุมน,นี้สวยมากแต่ออกดอกานี้ยังไม่บานเยอะเท่าไหรมีกลิ่นหอมด้วยนะคะมีกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมด้วยค่ะอ่านี่ค่ะสวย อ๋ดูดอกคู่นี้ดอกนี้ว้าวมีมแมลงมีทุกดอกเลยสวยค่ะสวยสวยไหมคะเพื่อนๆดูร่มเย็นมากเลยเราจะให้ดูดอกนี้ก็สวยอีกดอกนึงที่ในมุมที่สูงสูงขึ้นไปอ้าวนี่มีพึ่งมาด้วยสาระค่ะ เอามาอวดเพื่อนๆความสวยงามของดอกไม้ที่วัดของเราที่นี่วัดหิงตั้งนะคะใครมาเที่ยวมาแวะไหว้พระได้นะคะสวยสุดเลยค่ะ